ต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องบอมพงศกร สาวแพรวเชอร์มาวี แล้วก็น้องแทนแทนตะวันนะคะ เอาเรื่องนี้
น้องแพรวลุคใสๆสาวเกาหลีของพี่หายไปไหนคะทำไมเรื่องนี้ร้ายกาจมากฮะ
โอ้
มันเป็นการแสดงค่ะพี่บูมใช
เป็นการแสดงเนาะอ่ะกระแสเป็นยังไงบ้างครับ
่
พอได้พลิกบทบาทแบบนี้
ก็มีคนบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าแพลวเล่นร้ายได้ แล้วก็รู้สึกว่า <laughs> ดู belong กับมันดี ใช้คำนี้
ในเรื่องเนี่ยโหพี่ชอบมากนะคือเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยแซ่บเปลี่ยนชุดเยอะมาก
ใช่ใช่
ชุดของเราหรือชุดของกองคะน้องแพรว
ต้องให้เครดิตพี่ costume เลยค่ะ คุณเกต <laughs> พี่เกตค่ะ
costume นั่งบิดอยู่นู่นนะครับ
นั่ง
ไหนอุ้ยนั่งปิดอยู่ตรงนั้นนะคะนั่งเป็น LS เลยนะคะ
ใช่ใช่ แต่เรื่องนี้คือทำการบ้านกันมาแบบดีมากๆเลย แล้วก็พี่เกดแล้วก็รวมถึงพี่เติ้ลแล้วก็ทีมงานคนอื่นๆด้วยค่ะ เหมือนเขาคอยมาตรวจเช็คเราตลอดว่าเฮ้ยอะไรเหมาะกับแพรวแพรวใส่แบบไหนแล้วสวยกว่า
แล้วก็เรื่องนี้ยังรับบทเป็นสาวคลั่งรัก ถึงขั้นกับว่าไม่ให้ผู้หญิงคนไหนมาอยู่ใกล้ผู้ชายที่เรารัก ถ้าใครมาอยู่นี่ส่งคนไปตบเลยนะ
ฮะ เฮ้ยโหดมากอ่ะ
ยังไงฮะไหนเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ประเด็นคือหนูว่าตัวละครตัวเนี้ยเขารักตัวเองค่ะ คือเขาต้องการให้ทุกคนเนี่ยสนใจเขา
ครับ
ทั้งตัวพี่บอมแล้วก็ตัวกระสะซึ่งก็คือยูโรด้วยที่เขาไม่คลั่งรักหนูอะเขาคลั่งรักพิงพลอยอะ
นิ่งเงียบครับ อ๋อน้องพิงพลอยแต่คุณบอมที่พูดถึงนี่เขายังอยู่กับเราใช่ไหมฮะ
ไปคลั่งคนอื่น
ยังอยู่ค่ะ
บอม เข้ารายการแล้วบอม
สวัสดีค่ะบอม
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะน้องบอม
ในละครเขาไม่มีส่งคนมาตบหรอกแต่ว่าเขารักผมมากไงเขาเลยต้องแบบจริงๆเขาไปคุยกับพี่เติ้ลนอกงานบ้าง
ยังไงอ่ะจริงเหรอ
คือแบบ
เขาแอบกระซิบบอกว่าเขาไม่ได้ส่งคนไปแต่ว่ามีคนอาสาทำให้
ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช
เฮ้ย่บอม แต่ว่าคุณน่ะตัวจริงไหมในเรื่องเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อนตอบเสียงดังเลยใช่ไหมแพรวเนี่ย
ก็คือความเจ้าชู้เนี่ยแหละฮะที่จะถามถึง
ความเจ้าชู้
กอดเราอะแต่ว่าตามมองอีกคนนึง
อ่ะ
เขาเรียกไม่ได้เรียกว่าเจ้าชู้เขาเรียกว่ายังไม่เจอรักแท้มากกว่า
ยังไม่เจอรักแท้มากกว่า
เป็นข้ออ้างของคนหลายใจ
อุ้ยสวัสดีครับอาจารย์อีกรอบ
ทำไมคุณรู้อ่ะ
ผมเคยอะไรอ่ะ
ชีวิตจริงอ่ะเรามีบ้างไหมที่ต้องแบบดูแลผู้หญิงที่ดูเป็นนางร้ายหรืออะไรประมาณแบบนี้ มีไหมเคยเจออะไรอย่างนั้น
ก็จริงๆ
ผมว่าคู่นี้แปลกๆผมว่ามีอะไรแปลกๆฮะผม
<coughs> อะไรวะเนี่ย
แซวแซว
ก็จริงๆก็เป็นประสบการณ์ชีวิตด้วยส่วนหนึ่งผมว่าเวลาเราแสดงหรืออะไรเราต้องเหมือนว่าเราต้องมีประสบการณ์กับในด้านนี้ด้วยพอสมควร
มีคนหนึ่งแนะนำได้ดี
ครับ ใครครับ
นั่นแหละนั่นแหละถามเขาเนี่ยเขาแนะนำได้ดี
อ๋ออาจารย์บูมของเรานี่
เนี่ย